โอเคครับ เดี๋ยวมันมาดูสนามของพวกเรานะครับ เทคนิคการสอบช่างฝีมือทหารนะครับ ก็คือตอนนี้เราทราบแล้วว่ามันมีการเปิดรับสมัครนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทราบก็คือรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการสอบ เราต้องเข้าใจรายละเอียดกับระเบียบการสอบให้ชัดเจนก่อน ถ้าเกิดเราไป search ใน Google นะครับ หรือว่าเว็บของทางการ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับ ก็คือต้องไปดูตรงระเบียบการนะครับ วิธีรับสมัครตัวนี้ อันนี้พวกเราน่าจะดูมาแล้ว เดี๋ยวสักครู่ ระเบียบการและวิธีการสมัครนะครับ อืม ในหน้าจอขึ้นเป็นเป็นชีตสีขาวไหม
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงแปลกจัง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปิดเปิดหลายจอ ขออภัย <laughs> โอเคครับผม มาดูตัวนี้ครับ อันนี้เราจะเห็นในหน้าเว็บแล้ว ก็คือของปีนี้นะครับ ของปีสองห้าหกสี่นะ มันจะมีข้อมูลเยอะมากๆนะครับ เราต้องอ่านให้หมดนะครับ ขั้นตอนแรกของการจะสอบสอบสมัครงานราชการก็คือเราต้องเป็นคนรอบคอบ แล้วก็เข้าใจภาพรวมของงานก่อนนะครับ เหมือนกับการสอบตัวเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจว่าเราสอบเรื่องอะไรนะครับ ต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้าง คนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้จะได้เปรียบเอ่อเพื่อนที่ไม่ดูอะไรเลยนะครับ คนที่ข้อมูลมากมากกว่าก็จะได้เปรียบไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นมาเน้นตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงหัวข้อที่ห้าครับ การสอบวิชาการนะครับ การประกาศผลภาควิชาการ การตรวจร่างกาย การสอบเอ่อร่างกายนะครับ การสัมภาษณ์ ตัวเนี้ย อันเนี้ยคือเราต้องดูไปก่อนนะนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปแล้วอ่ะเอ่อหน่วยงานเนี่ยมีเอ่อดำเนินดำเนินงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ เข้าไปแล้วเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ วิชาชีพนะครับ เงื่อนไขคุณสมบัติตัวนี้เอ่อดูดูมาด้วยนะครับ มาดูตรงสอบวิชาการครับ ก็คือตอนนี้เราทราบแล้วว่ามีสอบทั้งหมด ห้า วิชานะครับ มีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อัง- อังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็สังคมศึกษา มาดูที่ เอ่อ สัดส่วนของวิชาครับ สามวิชาแรกครับ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิชาละหนึ่งร้อย ภาษาไทยกับสังคม อ่า วิชาละห้าสิบคะแนนนะครับ ในการสอบตัวเนี้ย โดยทั่วไปแล้วอ่ะ อ่า ความรู้ที่ใช้จะเป็นระดับถึงชั้นมสามนะครับ ภาษาไทยกับสังคมอ่ะ ค่อนข้างกว้างนะ ภาษาไทยว่า ว่ากว้างแล้วนะครับ สังคมกว้างกว่านะครับ เนื้อหาถ้าเกิดดูข้อสอบย้อนหลังเนี่ยจะครอบคลุมเยอะมากๆนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์นะครับ ถ้าครูมีเวลาน้อยครูจะอ่านสามตัวบนก่อน ในสัดส่วนที่คะแนนมากกว่านะครับ เรามีเวลาถึง สี่ เมษายนนะครับ วันที่ สี่ เมษายนก็คือจะมีเวลาประมาณ สอง เดือนนะ บริหารเวลา สอง เดือนนี้นะครับ สอง เดือนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเราครับ เราจัดการเวลาให้ดี คนที่แบ่งเวลาดีก็จะ เอ่อ ได้เปรียบไปนะ นะครับ เอ่อ เน้น ในแนวตรงนี้นิดนึง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ ศูนย์รังสิตตรงเนี้ย ข้างในอ่ะมันจะเป็นฮอลล์ มันจะเป็นเหมือนหอประชุมใหญ่ๆ แอร์หนาวมากครับ วันสอบเรา เอ่อ เตรียมพร้อมร่างกายไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เทคนิคการสอบ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม พวกนี้ไม่น่ามีปัญหามั้ง ตอนนี้เราค่อยเข้าไปอ่านอีกทีนะครับ เดี๋ยวคุณจะแชร์เทคนิคการสอบคร่าวๆ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะ ดึงข้อลุกนั่งนะครับ เอ่อ วิดพื้นวิ่งสองรอบสนามเนี่ย ชิวๆเลยอ่ะ เราสอบข้อเขียนให้ผ่านก่อนนะ ระหว่างช่วงที่สอบตัวเนี้ย ช่วงที่ก่อนสอบตัวเนี้ย ไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อยนะ ไม่ต้องไปซ้อมซิทอัพนะครับ เพราะว่าเอาเวลาไปอ่านหนังสือให้ติด
ครับ
เอ่อ ภาควิชาการก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะมีช่วง เอ่อ มันจะมีช่วงที่ให้เราไปซ้อมร่างกายอะนะครับ ส่วนใหญ่จะผ่านหมดทุกคนแหละนะครับ นอกจากแบบ เอ่อ ร่างกายแบบแย่จริงๆนะครับ ถึงจะไม่ผ่านนะ นะครับ ไปซ้อม ไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ ร่างกายค่อยซ้อม ถ้าเรียนนสทตัวเลขพวกนี้ชิวๆนะ สามนาทีสิบห้าวิอ่ะ เหมือนนสทไหมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ร่างกายไม่แย่เกินไปนะครับ ตัวนี้เราก็ไปดูคร่าวๆนะ ลองคำนวณดูคร่าวๆนะครับ ไม่เป็นโรคนะครับ ก็คือ อ่า ไม่น่ามีปัญหานะ อ่า วันสอบเราสามารถติดต่อครูได้นะครับ เรื่องการเดินทางนะ อ่า ผังในมหาลัยนะครับ ก็คือเรื่องการเดินทางนะครับ อ่า รถโดยสารนะครับ ผังมหาลัยสอบถามได้นะครับ วันสอบคุมสมาธิอย่างเดียวครับ อ่า ความรู้ที่เราเตรียมมานะครับ วัดกันที่วันสอบนะ ว่าจะได้ใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือ เอ่อ ก็คือคืนวันก่อนสอบเราทานอาหารให้มันเหมือนกับ สองสาม วันก่อนหน้า อย่าทานอะไรแปลกๆนะครับ ไป กิน ลู่กินก้อยนะครับ ท้องเสียกินอาหารญี่ปุ่น นะครับ แปลกๆแบบเนี้ยนะครับ กินให้เหมือนกับ สองสาม วันก่อนหน้า ร่างกาย ร่างกายจะได้ไม่ผิดปกตินะครับ มาดูตัวนี้ครับ ครูอยากให้ดูตัวนี้ เอ่อ สำหรับคนที่จะเตรียมตัวสอบนะครับ ขั้นแรกก็คือ หลังจาก เอ่อ ศึกษาประกาศการสอบเนี่ย เราควรจะดู เนื้อหาครับ คนที่เข้าถึงเนื้อหาหรือข้อสอบปีก่อนๆได้มากกว่านะครับ ก็จะได้เปรียบนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็เซิร์ชข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อ การสอบช่างฝีมือทหารนะครับ หรือว่า เอ่อ ข้อสอบย้อนหลังเนี่ยจะมีลิงก์มาเยอะแยะเลยนะครับ เว็บไซต์ที่ครูแนะนำก็คือเว็บนี้ครับ เอ่อ นายร้อย ดอท คอม เราสามารถใช้เว็บนี้ในการสอบสนามนี้ หรือว่าสนามอื่นตำรวจนะครับ ทหารอากาศพยาบาล นะครับ แต่ว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วครับ เราจะไม่สอบสนามอื่นและเราจบ จบเกมในเกมนี้เกมเดียว ปิดจ็อบไปเลย สอบให้ติดไปเลยนะครับ ใช่ไหม เราจะไม่ ที่นี่เราจะไม่ทำกันแบบนั้น เราจะไม่สอบหลายสนามนะ เราจะปิดจ็อบไปเลยครับ นายร้อย ดอท คอม ครับ เอ็น ไอ เอ็น อี นะครับ นาย แล้วก็ตัวเลข หนึ่งร้อย ดอท คอม นะครับ เอ่อ ข้อมูลเยอะมากๆครับ เราเข้าไป เข้าไปอ่านข้อมูลนะ มันจะมีหลาย เอ่อ หลายเหล่านะครับ หลาย เอ่อ กองนะครับ แล้วก็ข้อสอบเก่าๆ มีรุ่นพี่มาแชร์ เอ่อ ข้อมูลนะครับ ข้อสอบเก่าเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของเราคลิกเข้าไปดูที่ตรงนี้ครับ สมัครสอบทหารครับ แล้วก็สมัครสอบช่างฝีมือทหาร เข้าไปแล้ว โอ้โห เยอะเลยครับ สิ่งที่เราควรจะไปอ่านนะครับ คือข้อสอบเก่าแล้วก็พื้นฐานนะครับของหน่วยงานนะครับ ก็คือ เอ่อ ไปอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้ ข้อควรรู้เกี่ยวกับโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ว่ามันคือหน่วยงานทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ สังกัดของอะไร แล้วก็ เอ่อ มีโอกาสเจอตอนสอบสัมภาษณ์นะ ข้อสอบสัมภาษณ์เขาอาจจะถามคำถามง่ายๆเลยครับ เขาไม่ถามคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เอ่อ สังคมหรอก เขาถาม ทำไมถึงอยากทำงานนี้นะครับ ทำไมแล้วเข้า เข้ามาแล้วจะทำกองไหนนะครับ ไหนเล่าประวัติของหน่วยงานหน่อยแบบเนี้ยนะครับ ก็คือไปอ่านมานะครับ คุณสมบัติครับ แล้วก็ข้อสอบเก่าๆเยอะมากเลยนะครับ เขาจะมีรุ่นพี่รวบรวมไว้ให้นะครับ ปี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ถ้าเกิดเราไปคลิกดู แต่ละปีเนี่ย เราจะเห็นว่าแพทเทิร์นมันคล้ายๆกันครับ ก็คือเหมือนกับประกาศเมื่อกี้ ประกาศเมื่อกี้จะมีทั้งหมด ห้า วิชานะครับ สัดส่วนของ ข้อสอบจะเป็นเหมือนกับปีเก่าๆนะ นะครับ ครูสมมติครูเข้าไปคลิกที่สมัครสอบช่างฝีมือทหารสองห้าหกสี่นะครับ ตรงแท็บแรกนะครับ ก็จะมาโผล่ที่ หน้านี้ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทันไหมครับ มีคำถามไหม
ทันอยู่ครับ
ได้ได้เยี่ยมครับพวกเราหัวไว เอ่อสมมติครูคลิกที่สมัครสอบช่างฝีมือทหารสองห้าหกสี่ครับจะมาโผล่หน้านี้ หน้านี้เขาจะรวบรวมข้อมูลแบบกระชับให้นะครับ ก็คือ มีให้อ่านแบบกระชับนะ แล้วก็เป็นโปสเตอร์การรับสมัครนะครับ เราน่าจะเคยเห็น พวกนี้แล้วนะครับ เว็บไซต์นะครับของทางการ อ่านตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เราควรจะไปดูตรงนี้ครับ เมื่อกี้ที่ครูเปิดก็คือครูดึงจากตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟล์ประกาศรับสมัครกับไฟล์ระเบียบการรับสมัครนะครับ เข้าไปดูคร่าวๆนะครับ นี่เขาก็จะมีข้อมูลให้คร่าวๆนะครับ ไปดูในเว็บไซต์หลักก็ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าไปคลิกที่ข้อสอบนะครับ ถ้าคลิกไปที่ข้อสอบเนี่ย มันจะมีหลายชุดมากๆ เลือกมาดูสักสักชุดหนึ่งก่อนก็ได้นะ ช่วงแรกนะ นะแต่เราน่าจะเตรียมพร้อมมาคร่าวๆแล้ว นะครับ มาดูข้อสอบเก่าๆนะครับ สมมติว่า มาดูข้อสอบช่างฝีมือทหาร ไอเทส ชุดที่หนึ่ง นะครับ ก็คือเขาจะรวบรวมมาเป็นสัดส่วนเดียวกับที่เปิดรับสมัครนะนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะมันก็จะมีลิงก์นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู วันนี้ นะก็จะขึ้นมาที่หน้าแนวข้อสอบนะครับ เวลาเจอข้อสอบครับ อืม ตอนสอบจริงอ่ะ มัน ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่ว่า ให้เราดูคร่าวๆนะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้เขาให้มากี่ข้อ ให้มาสองร้อยข้อนะครับ มีเฉลยให้แล้ว นะครับ เวลาทำข้อสอบครับ เฮ้ย มันหลุดเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง อืม หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่ เปิดตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เวลาทำข้อสอบนะครับ ขั้นแรกเราควรจะ ดูก่อนว่าข้อสอบเอ่อในข้อสอบจริงอ่ะมันจะมีคำชี้แจงคำสั่งอยู่ที่หน้าปกนะ นะครับ เราไปดูที่ เอ่อหน้าปกของข้อสอบก่อนนะครับ ว่าข้อสอบชุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเขาสั่งให้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คืออย่างเช่นเขาจะมีคำชี้แจงนะครับ ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบของหน่วยงานนี้ตึ๊ดๆมีเวลาทำตึ๊ดๆนะครับ เราก็ดูว่าเขาสั่งอะไรบ้างนะครับ ให้ใช้ดินสอ สอง บี ฝนลงไปในช่อง ก็คือเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำตามนั้นนะ ถ้าเขาใช้ดินสอ สอง บี เราก็ใช้ดินสอนะครับ ต้อง สอง บี ด้วยนะนะครับ เอช บี อี อี มันจะเสี่ยงนะ เครื่องอาจจะอาจจะไม่อ่านนะครับ ก็คือเทคนิคเทคนิคในการเตรียมตัวนะครับคร่าวๆ เวลาสอบครับ ตอนที่ครูสอบงานราชการนะครับ ครูจะใช้ดินสอ สอง บี เนี่ยอย่างน้อย สอง แท่งเข้าไปในห้องสอบนะ เป็นหัว แหลมแท่งหนึ่งแล้วก็หัว ทู่ๆแท่งหนึ่งนะครับ เป็นดินสอกดก็ได้ ดินสอกดไส้ สอง บี นะแท่งหนึ่ง แล้วก็หัวทู่ๆแท่งหนึ่งนะครับ หัวแหลมเอาไว้ทดเลขนะครับ เขียน นะครับ ทดตัวเลขเขียนคำตอบนะครับ ในข้อสอบสามารถเขียนลงไปได้นะ เขาไม่สนใจนะครับ เขาสนใจแค่กระดาษคำตอบ นะครับ แล้วก็หัวทู่ๆเอาไว้ฝน การใช้ดินสอหัวทู่ฝนมันจะทำให้เราเซฟเวลาไปนะครับ แต่ละข้อ สมมติว่าประหยัดไปข้อละสิบวิแบบเนี้ยนะครับ ฝนร้อยข้อก็ประหยัดไปหลายนาทีแล้วนะ มันเฉือนกันได้ เวลาแพงมากในข้อในห้องสอบนะครับ ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เจอข้อสอบแบบนี้อ่านคำสั่งนะครับ คำชี้แจงให้ชัดเจน นะครับ แล้วก็ มาดู ในชุดข้อสอบนะครับ ไล่ดูทีละหน้ายังไม่ต้องอ่านก่อนนะ ไล่ดูทีละหน้าครับว่าข้อเนี่ยเรียงกันไหมนะครับ แต่ละหน้ามีเอ่อเขาพิมพ์ครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็พิมพ์เรียงกันหรือเปล่านะ หน้านี้ ยี่สิบสอง หน้านี้ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ครับ ตอนที่เราไล่ไปเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็คือเราจะเห็นภาพคร่าวๆของข้อสอบนะ ว่าข้อสอบมันยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับ อย่างน้อย ก็คือเราจะเห็นว่าข้อไหนที่มัน เราอยากจะทำนะครับ ข้อไหนรู้สึกว่ามันยากนะครับ เราทดทดไว้ในใจนะครับ สมมติวิชาเดียวกันนะครับ สมมติว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะ นะครับ วิชวิชาวิทยาศาสตร์ข้อเดียวกันครับขออภัยจำนวนข้อหนึ่งข้อเหมือนกันเนี่ย ยากหรือง่ายเนี่ย ให้คะแนนเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเสียจะไม่เสียเวลากับข้อยากนะครับ เราจะทำข้อที่ง่ายก่อน หรือว่าข้อที่เราถนัดที่สุดก่อนนะ อย่างเช่นข้อ แปดสิบสาม กับ แปดสิบสี่ สมมุติ สมมุติข้อ แปดสิบสาม กับ แปดสิบสี่ นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นฟิสิกส์นะครับ ทั้ง เอ่อ เป็นวิทยาศาสตร์แบบคำนวณนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็ทฤษฎีอีกข้อหนึ่งนะครับ สมมติว่าครูถนัดทฤษฎีนะครับ ครูอาจจะทำข้อ แปดสิบสี่ ก่อน แปดสิบสาม ทิ้งไว้ ค่อยมาทำตอนท้ายนะครับ ข้อ แปดสิบสาม น่าจะมีคิดเลขแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลามากกว่า นะครับ ผมว่ามาทำตอนท้าย ทำข้อที่ง่ายที่สุดก่อน เร็วที่สุดก่อนนะครับ หรือว่ามันมั่นใจที่สุดก่อน เพราะว่า มันทำให้เรามีโอกาสได้คะแนนมากกว่าคนอื่นมากกว่า นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ จนถึงข้อสุดท้าย ระหว่างไล่เราจะเห็นว่ามันจะมีหลายวิชานะ อยากทำวิชาไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ นะครับ ไล่ไปดูดูว่าข้อครบไหมนะครับ แต่ละหน้าพิมพ์ครบหรือเปล่า แต่ละข้อพิมพ์ชัดเจนไหม ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ ข้อสอบพิมพ์ไม่ครบนะครับ ปวดฉี่นะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ เราสามารถยกมือขึ้นได้นะครับ จะมีตำรวจคุมตัวเราไปตรวจฉี่ <laughs> อ่าพูดเล่นนะครับ ก็คือจะมีตำรวจคุมตัวเราไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็ดูว่า อ่าแล้วก็คุมเวลานะครับว่า อ่าให้เราเข้าน้ำแล้วก็ไม่ทุจริตในการ เอ่อเข้าน้ำนะครับ มันจะมีในวันสอบมันจะมีการควบคุมการทุจริตหลายแบบนะครับ เดี๋ยวนี้ที่เห็นคร่าวๆก็คือ การให้สัญญาณนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เอ่อเป็นพวก มือถือนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะใช้เป็นนาฬิกาหรือแว่นตาแล้ว ถ้าเกิดแบบ advance นะครับ ก็คือมันจะมีเครื่องตัดสัญญาณนะครับ บริเวณนั้นอาจจะใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไปสอบถ้าเกิดไปคนเดียว เขาอาจจะให้วางมือถือไว้หน้าห้องนะครับ อาจจะเสี่ยงนิดนึงใส่เป้ใส่อะไรก็ได้ หรือฝากแม่ค้าไว้ครับ ครูใช้วิธีแบบ smooth มากอ่ะ ครูไปกินข้าว ก็คือสมมุติว่าสอบวันอาทิตย์นะครับ คือวันเสาร์ครูก็อาจจะไปพักแถวๆ เอ่อ มอธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ ไปดูสาวๆนี่ ไปดู รุ่นพี่นักศึกษาสาวๆนะครับ แล้วก็ไป เอ่อ รู้จักกับเจ้าของหอพักหรือว่าแม่ค้าแถวนั้นนะครับ วันรุ่งขึ้นเราอาจจะฝากของไว้ที่หอพักก่อนก็ได้ เอาไปแต่ดินสอนะครับ ชีทไม่ต้องแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นไม่ต้องใช้ชีทแล้วนะ เรา มาไกลแล้วครับ พวกที่ใช้ชีทไปอ่านหน้าห้องสอบอ่ะคือพวกไม่พร้อมนะครับ นี่ ก็คือเราเตรียมตัวให้พร้อมไปก่อนนะนะครับ ใส่ เป็น skill ติดตัวไปเลยนะครับ ทำความเข้าใจไปก่อนเลย ไม่ต้องไปอ่านชีทหน้าห้องสอบแล้ว นะครับ สอบเสร็จนะครับ สอบเสร็จบอกว่า สอบเสร็จ นะครับ ใครที่เห็นเจอเพื่อนพกชีทก็คือเดินไปบอกว่าเดินเอาดินสอไปให้เขาครับ แล้วบอกว่าเอ่อเก็บไว้นะครับเพราะว่า
Good grammar and spelling are important, but.
เพราะว่าผมไม่ต้องใช้แล้วนี่ <laughs> ผมติดสนามนี้นะครับ ไม่ต้องใช้มันอีกต่อไปแล้วนะครับ ในข้อสอบตัวนี้ครับ เมื่อกี้ไม่รู้บอกแล้วยัง สามารถเขียนได้ทดได้นะครับ แต่ว่าในกระดาษเรา ห้ามสกปรกนะครับ เขียนผิดลบได้ ใช้ดินใช้ยางลบยี่ห้อที่ดีที่สุดนะครับ ในการลบดินสอ สอง บี อย่าเสียดายเงินในการลงทุนเรื่องพวกนี้ครับ ก็ไปหาตอนสอบเสร็จแล้ว ใช้ดินสอ สอง บี ที่มีคุณภาพนะครับ ฝนติดคาร์บอนมันมีเครื่องตรวจอ่ะ มันวัดปริมาณคาร์บอนนะนะครับ เราเอาดินสอคุณภาพแล้วก็ยางลบที่คุณภาพลบสะอาด นะครับ ตอนฝนกระดาษคำตอบถ้าฝน ผิดลบให้สะอาดก่อนปัดขี้ยางลบออกจากกระดาษให้หมดก่อน นะครับ กระดาษคำตอบ เอามาสะบัดได้แต่อย่าสะบัดแบบสูงๆนะเขาจะเข้าใจว่าเราทุจริตนะครับ เอามาสะบัดนะครับ ให้ออกให้หมด เพราะว่าบางครั้งมือของเราครับ เราอาจจะไปถูกับส่วนที่ฝนหรือว่ายังลบนะครับ จะจะทำให้ข้อที่เราฝนไปแล้วอ่ะมันเพี้ยน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือเราต้องควบคุมเวลาให้ดีที่สุดนะครับ ในห้องสอบ เมื่อกี้ครูดูคร่าวๆ สมมุติว่า เอ่อสามวิชาแรกวิชาละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ อีกสองวิชาวิชาละห้าสิบนะครับ สี่ร้อยคะแนน สมมติว่าข้อสอบมีสองร้อยข้อ ให้เวลาสอบ สอบกี่กี่นาทีครับ คำถามครับ มีมีคำถามแล้ว เอ่อสอบสนามนี้ใช้เวลากี่นาทีครับ ไม่ไม่ต้องแย่งกันนะครับ พวกเรา ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> ถึงจุดนี้เราต้องทราบแล้วนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูให้ช่วยดูนะ ก็คือ สอบบ่ายโมงถึงสี่โมง นะครับ วันอาทิตย์ที่สี่เมษายนสอบบ่ายโมงถึงสี่โมง สอบสามชั่วโมง สามชั่วโมง สองร้อยข้อ สามชั่วโมง สองร้อยข้อนะครับ หนึ่งในแต่ละข้อเนี่ยมีเวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะ
อะไรนี้ไม่ได้
หนึ่งนาทีกับอีกสิบเอ็ดวิ
นี่คุยคุยอยู่
นะครับ เฉลี่ยแล้วนะ
ไม่เชื่อมไลน์
นะครับ
ไม่เชื่อมไลน์เลยนะ
สามชั่วโมง สองร้อยข้อก็คือข้อละหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินะครับ เรามาดูคร่าวๆครับในข้อสอบนะ ถ้าตอนที่ครูสอบนะครับ ตอนที่ครูสอบอ่ะ ครูดูตัวนี้ครับ ข้อไหนที่ใช้เวลาครูกะว่า อ่ะ ครูเฉลี่ยไว้แล้ว
ส่งเรื่องนี้
ข้อหนึ่งหนึ่งหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิ ข้อไหนที่ครูใช้เวลาเกินหนึ่งนาที
อะไร
ครูจะข้าม ครูจะทำขั้นแรกก่อนข้ามนะ ครูจะทำข้อที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ
เก็บ
หาข้อที่เราคิดว่าเราทำได้
เอาเล่นนี้ดูต่อ
นะครับแล้วก็ไปไล่ทำข้อที่กลางๆแล้วก็ยากๆนะครับ แล้วข้อไหนที่เกินหนึ่งนาทีครูจะข้ามมันไปก่อนครับ อาจจะ แล้วแต่เทคนิคในการบริหารเวลานะครับ บางคนทำวิชาที่ยากที่สุดก่อน บางคนทำวิชาที่ง่ายที่สุดก่อนนะ แต่ว่า เอ่อ ถ้ากัน ถ้าตอนที่ครูสอบกันกันพลาดก็คือครูจะทำ แต่ละวิชานะครับ ข้อที่ง่ายนะครับ วิชาแรกข้อที่ง่าย วิชาที่สองข้อที่ง่าย วิชาที่สาม แล้วก็ค่อยไปไล่เก็บนะครับ เริ่มจากวิชาที่ เอ่อ ถนัดที่สุดก่อน นะครับ ทีนี้มาดูแนวข้อสอบครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึง มี เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่จบ ยังไม่จบ มาดูตัวนี้ครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ การหาข้อมูลนะครับ สมมติว่าเรามีเวลาว่างนะครับ หรือว่า เอ่อ จะไปอ่านเองศึกษาเองนะ นะครับ สิ่งที่เราต้องทราบก็คือเทคนิคการค้นหาข้อมูลนะครับ สิ่งที่เราควรจะซ้อมนะครับ นอกจากการศึกษาว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับ ระเบียบการสอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเราต้องไปดูว่า เอ่อ ข้อสอบเก่านะครับ ลักษณะไหน ถ้าเกิดพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์แบบดื้อๆไปเลยครับ ข้อสอบช่างฝีมือทหาร หกสี่ นะครับ มันก็จะมีเยอะมากๆนะครับ ให้เราดูในหน้าจอครับ มันจะมีทั้งแบบลิงก์เข้าเว็บนะครับ ทั้งคลิปนะครับ อันนี้คือเราสามารถไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะ ไม่ต้อง อ่า ไป อ่า ติวหรือว่าจ่ายค่าคอร์สนะครับ อ่า ดูคลิปฟรีนะครับ เยอะแยะนะใน YouTube นะครับ แนวข้อสอบนะครับ แล้วก็ เอ่อ มันก็จะมีบางลิงก์ที่เป็นหนังสือนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าผมไปดูตัวนี้ หนังสือนะครับ หนังสือโดยทั่วไปครับ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร สำนัก สำนักพิมพ์ของมันนะครับ อย่างเช่นสมมติของ ของตัวนี้นะครับ The Best Center นะครับ ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจดูคลิปหรือว่าอ่านในไฟล์นะ ก็ไปซื้อหนังสือได้นะครับ อาจจะสั่งออนไลน์ แต่ว่าครูเป็นแบบวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ครูจะไม่สั่งออนไลน์นะ ครูก็จะ เอ่อ แคปรูปถ่ายรูปไปครับ แล้วเดินไปที่ ซี เอ็ด นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็บอกเขาว่าพี่มีเล่มนี้ไหม นี่เนี่ย ถ้าเกิดเจอสาวสวยก็บอกว่าน้องมีเล่มนี้หรือเปล่าครับ นี่ นะ ก็คือ เอ่อ แคปรูปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ไปถามในร้านหนังสือดื้อๆเลยนะครับ หนังสือมีหลายประเภทนะครับ หลาย หลายสำนักพิมพ์นะครับ อันนี้ของ Sheetbook นะครับ ของ The Best Center กับของ Sheetbook ค่อนข้างดีนะ ก็คือจะเป็น อืม จริงๆข้อสอบพวกเนี้ยไม่อยาก ไม่อยากพูดเลยอะ แต่ว่าเขาก็ดึงมาจากในเน็ตนะ เขาก็ก๊อปมาจากในเน็ต แล้วก็มา มาขายต่อนะครับ อ้าว เอ้ย โทษ โทษ หลุด <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ โทษ โทษ หลุดขออภัย
ครับผม
หนัง หนังสือพวกนี้นะครับ มันจะมี เอ่อ หลายสำนักพิมพ์นะครับ แล้วก็หลายแบบนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาก็จะ เอ่อ ดึงจากใน ในเน็ตนะครับ มา เอ่อ พิมพ์แล้วก็ขายนะ นะครับ ก็คือแล้วแต่เราสะดวกนะว่าจะเป็น เอ่อ แนวไหนนะครับ ก็คือเราแคปรูปแล้วก็ไปเดินไปที่ร้านหนังสือแล้วถามเขาได้เลยนะ ไม่ต้องเขินนะครับ มาดูในส่วนของคลิปครับ สมมติครู อืมขี้เกียจอ่านหนังสือนะ หรือว่าเวลาว่างๆนะครับ ขี้เกียจอ่านหนังสือหรือว่าเวลาว่างๆนะครับ เอ่อ ไม่อยาก ไม่อยากติว ไม่อยากอ่านหนังสือ ไม่อยากอะไรเลย แต่ว่าก็มีเวลา เอ่อ ดูคลิปนะครับ ก็ อาจจะใช้วิธีการดูคลิปเฉลยข้อสอบนะครับ ของ เอ่อ สถาบันต่างๆนะครับ สมมติเมื่อกี้ ลิงก์เมื่อกี้ครับ ครูเข้าไปดูใน เอ่อ คลิกไปในส่วนของคลิปนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะนะครับ ทีนี้มาดูคลิปครับ วิธีการดูคลิปที่ดีครับ เรา เอ่อ เลือก channel ที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันนะครับ อย่างเช่นครูดูของ เอ่อ channel นี้ครับ ดาวในร้อย School นะครับ นี่เราก็เข้าไป เอ่อ ดูข้อสอบได้นะครับ มันก็จะมี อันนี้เขาแยกวิชาให้ดีจัง นะครับ อาจจะเข้าไปดูใน channel ของเขานะ มันก็จะมีเยอะ นะครับ ดูส่วนใหญ่เขาจะแยก playlist ไว้นะครับ แต่ว่านี้เขาไม่แยกไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไล่ดูนะนะครับ มันก็จะมีหลายสนาม นะครับ สมมติว่าคุณดูคลิปนี้
หรือว่าเท่ากับไปก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบสอง
สังเกตว่า วิธีการนะครับ ก็คือเขาจะมีติวเตอร์นะครับ หรือว่า คุณครูของสถาบันเขาเนี่ยมาเฉลยข้อสอบให้นะครับ ตัวนี้ก็มันดูง่ายนะ ส่วนใหญ่เขาจะออกแบบมา ให้มัน ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ก็คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ ในการศึกษาข้อมูลนะครับ ว่า วิธีการทำข้อสอบนะครับ อันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะ เราก็ไปไล่ดูนะครับว่า ไล่ดูนะครับว่ามีวิชาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี เฉลยลักษณะไหน นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น เทคนิคคร่าวๆนะครับ อืม ตัวนี้มีคำถามหรือข้อสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ก็คือตัวนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับ ทีนี้